กัน โย อ่ะมาแล้วครับพี่โต
อะ
มาละ
มายัง
เต็มเปี่ยม พี่นั่งดูหน่อยได้ไหม
กำลัง
เนี่ยดูจากตรงนี้
เปิดสัญญาณยังไง
เปิดแล้ว เอามาแล้วนี่ไง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใช่เหรอ
ได้แล้วครับมาแล้วนี่ไง ชัดละ
ได้แล้วค่ะ
เนี่ยดูจากตรงนี้
โอเค
โอ๊ยกว่าจะได้เรื่องเยอะ สัญญาณแถวสมุทรสาครมัน ไม่เสถียรนะจ๊ะ อ่ะเข้าเรื่องเลยตอนนี้อาร์ตพศุตม์กำลังอยู่กับคู่กรณีที่โรงพักสมุทรสาครนะครับ เป็นกรณีคดีบูลลี่ เดี๋ยวเรามาฟังดูว่าอาร์ตจะเจรจาไกล่เกลี่ยหรือว่าตกลงกับผู้ถูกกล่าวหาอย่างไรนะครับวันนี้มา3ท่านก็คือ
อ่ะแนะนำตัวหน่อย
แนะนำตัวเองเลยครับชื่อคุณนนท์จังหวัด
นนท์ครับ กรุงเทพครับ
มาจากกรุงเทพนะครับ
ต้องครับผมมาพักอยู่นนทบุรี
ชื่อต้อง จากจังหวัดอะไรนะ
พักอยู่นนท์ครับแต่ว่าอยู่อีสานอยู่มุกดาหาร
อยู่มุกดาหารนะครับอันนี้น้องนนท์มาจากมุกดาหารเสียงชัดเจนแล้วค่ะมาแล้ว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 อ่ะนี่น้อง
เสียงชัดไหม โอเค
เอ็มมาจากพิจิตรครับ
เอมมาจากจังหวัดพิจิตรนะครับวันนี้3หนุ่ม3มุมมาเจอคุณอาร์ตพศุตม์นะครับสวัสดีคุณอาร์ตเข้าเรื่องเลยว่าไง
นะครับทุกคน วันนี้ก็มาพบคนที่เขา กล่าวหาในโซเชียลแล้วกันครับแล้วก็เจรจากันด้วยเดี๋ยวถามคนเรายินดีให้ไลฟ์สดนะยินดีไหมยินดีกับถามก่อนยินดีนะ
ยินดีให้ไลฟ์สดนะครับยินดีนะครับยินดีนะครับจะได้เป็นอุทาหรณ์นะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
นะครับ วันนี้เราก็เกิด มีการทำบุญกันเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยแต่รับหลังคนที่ไม่มาก็อาจจะเยอะหน่อยนะครับสำหรับคนที่ยังปฏิเสธ หมายเรียกนะครับอันนี้คือยอมจำนน จริงๆแล้วก็
ยอมจำนนฟ้าดิน
ยอมจำนนจริงๆแล้วก็ ผมเชื่อว่าทั้งสามท่านก็น่าจะรู้สึกผิดแล้วก็ได้คุยกันเยอะแล้วนะครับทั้งสามท่านว่ายังไงกันบ้างกับกรณีที่ทำ อ่ะท่านแรกก่อน
คุย
ยอมรับผิดครับยอมรับผิด
ยอมรับผิดอย่างแมนๆบอกได้ไหมว่า
ครับผม
ไปว่าอะไรคุณอาร์ตเอาแบบคำสุภาพ
อันนี้ไม่บอกได้ไหม
ไม่บอกได้ไหมเพราะว่าแสลงใช่ไหมขนาดว่าตัวเองยังรู้เลยว่ามันหยาบคายมาก
ไม่บอก นั่นแหละ
ครับผม
แล้วจะยังไง จะ รู้สึกเตือนเกรียนคีย์บอร์ดคนอื่นยังไงประสบการณ์
อ่ะ
ของไม่น่าทำก็ทำเองเดี๋ยวก็รู้เองนะครับ
ของไม่น่าทำเดี๋ยวทำเองก็รู้อ่ะ
อ๋อแสบมากบอกว่าอยากให้คนอื่นเรียนรู้ด้วยตัวเอง
นะครับนะ
learning by doing ใช่ไหมแหมอันนี้ก็ไม่ได้สอนดิ
ของ
อยาก
ทุกอย่างต้องเกิดจากเองครับถ้าเราผิดก็ยอมรับผิดไปตรงๆแค่นั้น
ครับผม
เหรอแล้วรู้สึกครั้งนี้รู้สึกไงเกิดอะไรขึ้นประสบการณ์ชีวิต
นะฮะ
ก็ดีที่คุณอาร์ตยังเมตตา
คุณอาร์ตเมตตา
ยังเมตตายัง
เหรอ อาร์ตเนี่ยนะ
กันได้
เห็นบอกว่าเห็นแล้วเห็นอย่างนี้เหรออาร์ตบอกว่าไม่นะไม่นะแต่พอ อาร์ตเขาเป็นคนดีเกินเข้าใจไหม มีความเป็นมนุษย์สูงเขาไม่ได้เป็นซาตานเทพบุตรซาตานว่าจะต้องจัดการ
<laughs>
จนเลือดตกยางออกหรือว่าไม่มี เมตตาปราณี
เราเรียกว่าเราคุยกันด้วยคำที่มันดีๆดีกว่า
ใช่ไหม
นะครับนะแล้วก็โอเคอันนี้ต่อเป็นไงครับรู้สึกเป็นไงพอแล้วมาคุยกัน
คุยกันในเรื่องความเป็นมนุษย์นะ
ก็เป็นการปรับความเข้าใจมาครับผมว่าสื่อโซเชียลนะครับผมว่าถ้าใช้ในทางที่ดีมันก็จะดีแต่ถ้าใช้ในสิ่งที่ไม่ดีมันก็จะเป็นเหมือนผมที่โดน ตั้งคำถามมานี่แหละครับผม
โอเคทุกคนครับที่อยู่ในไลฟ์นะผมไม่ได้ยอมนะ <laughs> บอกก่อนไม่ได้ยอมนะคือทุกคนเนี่ยร่วมกันทำบุญมาละ นะครับอ่ะเฟรนพี่รู้สึกไงครับ
ใช่
รู้สึกว่า ถ้าเวลาจะสื่อจะเสพสื่อโซเชียลนะครับแนะนำให้เข้าไปอ่านรายละเอียดให้มันชัดเจน อย่าอ่าน แค่เพจแค่พาดหัวข่าวเพราะว่าการพาดหัวข่าวสมัยเนี้ย
พลาด
มันเป็นการเหมือนแบบว่าดึงให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปเชื่ออีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากกว่า
นะครับ
เวลาจะเข้าไปเสพอะไรแนะนำครับให้เข้าไปดูก่อนว่าเขาโพสต์อะไรคอมเมนต์อะไรอย่าไปเชื่อหัวข่าวให้มาก
อืมอืมอ่ะโอเคทางนี้ฮะสองสาวสองหนุ่ม
มาก
ไม่ผมสงสัยอย่างหนึ่งว่า ทำไมวันเนี้ยที่มาเนี่ยถึงเป็นหนุ่มอ่ะ ก็อายุก็ไม่น้อย นะครับ มีถ้าจะเรียกว่าเขาก็มีครอบครัวได้แล้วอ่ะก็มีเมียมีลูกได้แล้วแต่ทำไมถึง แรงจูงใจหรือ อะไรมันดลบันดาลให้เขาจะต้องมา บูลลี่คนอื่นทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อนเนี่ยอันนี้เป็นหน้าที่น่าคิดอ่ะเดี๋ยวขอทีละคนเลย เอาบอกแบบว่าจาก inner เลยทำไมไม่รู้จักอาร์ตมาก่อนอาร์ตเขาก็ทำความดี ถึงจะบอกว่าอาร์ตสร้างภาพแต่มันก็เป็นภาพที่ดีทำไมจะต้องไปฉีกภาพนี้ไปทำลายเขาโดยที่เราไม่รู้จักเขาว่าอะไรเป็นแรงจูงใจมันไส้เกลียดมัน
อินเกินไป
อินเหรอ
อินเกินไป
อินใช้คำว่าอินเลยเหรอ
อิน
อินเกินไป
อินยังไงอะอินเห็นคนอื่นด่าก็เลยด่าตามนี่เหรอ
อิน อินในระดับหนึ่ง ประมาณนั้น
แต่ทำไมอินในสิ่งไม่ดีทำไมไม่อินเสพว่าเฮ้ยอาร์ตแม่งเป็นคนดีถึงแบบว่าเอ้ย
ไม่
บริจาคช่วยอาร์ตหน่อย
ทั้งสามคนทั้งสามคนจับใจความได้ว่าอินการเมือง
อินอินมากเลยนะ
อินการเมืองไป
แต่มันเป็นการลักษณะอินที่แบบว่า negative ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอา
คือเป็นการเสพสื่ออะครับผมเสพสื่อที่ไปในทางที่ผิดอะครับผม
ยอมรับแล้วใช่ไหมว่าเสพสื่อในทางที่ผิด
ใช่ใช่ครับผมเพราะว่าเป็น จาก เราอะครับผมเข้าใจตัวเองว่าเราเสพสื่อ
อืมอืม
ที่มันผิดก็คือ ใช้สื่อโซเชียลแบบที่ ผิดในการคอมเมนต์การบุลลี
อืม
หรือไม่ได้มีสติในการ ที่จะคิดก่อนที่จะคอมเมนต์นะครับ
ไม่รู้จักคิดวิเคราะห์แยกแยะใช่ไหมใช้อารมณ์ล้วนๆใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ใช่
รับข้อมูลในชุดความคิดข้อมูลเข้ามาแบบนี้เราก็อินว่าไอ้นี่มันเป็นอย่างนี้ก็เลยใส่ซะหน่อย เขาเรียกฟาดใช่ไหม
<chuckles> ใช่
ฟาดฟาดฟาด
อ๋อเขาอยากฟาดอ่ะน้องคนนี้อ่ะน้องคนนี้เขาแบบว่าเห็นแมนๆอย่างนี้ฮะแต่ sensitive มากเลยนะ
มาก
ผมว่ามันเป็นที่ผมส่วนตัวผมเองครับผมว่ามันน่าจะไปเชื่อ
อืม อืม
คนที่เขียนมากกว่าคนที่เขียนโพสต์มัน ว่าเขาจะดึงให้เราไปทางไหน
อืม เออเออนี่น้องน้อง
มัน
น้องสามคนเนี่ย ถ้ามีรายการทีวีอ่ะอ่ะเรียกได้เลยสมมติถ้าเกิด Top News เนี่ยรายการคุณต้นเนี่ย ขอชัดๆเนี่ยเอาน้องไปออกรายการเนี่ย น้องยอมไปออกไหม ให้มันเป็นแบบว่าเป็น case study ให้สังคมตระหนักรู้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นคือ based on true story อ่ะ พี่ว่านี่จะมีประโยชน์มากเลยนะแต่ถ้าน้อง
ไม่สะดวก
น้อง น้องยอมไปออกในรายการเนี่ย พี่ว่ามันจะมีคุณูปการกับสังคมมากเลย กล้าไหมกล้าไปออกไหม มีค่าตัวให้
ไม่เอา
ไม่เอา
สำหรับผมจบตรงนี้ดีกว่า
<laughs> โอเค
จบตรงนี้ใช่ไหมจบตรงนี้
อ่าโอเคนะจบตรงนี้นะ
ขอกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม
ไม่ใช่การไลฟ์อันนี้ผมว่าน่าจะ เตือนสติ
เรา
หลายๆหลายๆอย่างหลายๆ
อืมโอเค โอเค
ไม่เพราะว่าสิ่งที่น้องพูดทั้งสามคนนี่นะที่จับประเด็นได้ว่า น้องยังสามารถเป็นบัวพ้นน้ำได้อะ ยังสามารถในที่สุดก็แยกแยะได้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมตรรกะเริ่มกลับมาสู่ปกติอะไม่ใช่เป็นตรรกะพินาศอะ
เขาเรียกว่า เขาเรียกว่ารู้ผิดชอบชั่วดีใช่ไหม
เออ คือจากที่ผมประสบการณ์ในการทำคดีมาหลายคดีเยอะมากนี่นะ ผมจะรู้ว่าหนึ่งใครเสแสร้ง
สำนึกผิดจริงหรือเปล่า
สองใครหน้าไหว้หลังหลอกสามใครสำนึกผิดจริงๆเราจะดูตั้งแต่ ครั้งแรกที่เห็นเขา จากการพูดคุยสีหน้าแววตาและพฤติกรรมของเขาเนี่ยเราจะรู้ว่าคนนี้คิดอะไรอยู่ เขาดราม่าหรือว่าเขาออร์แกนิกของจริงนี่เราจะรู้จริงๆ สามหนุ่มสามมุมเนี่ย แต่ละคนนี่เหมือนกับว่าหลายชีวิตมากเลยอะ
เอาจริงๆนะพี่โตเอาจริงๆไหมเอาจริงๆนะ
วิถี วิถีชีวิตแบบว่าเออเออ
ในสามคนนี้เลยนะเอาจริงนะคนเนี้ยน่าจะเป็นคนที่ก้าวร้าว
ใช่
ถูกแต่กลายเป็นว่า
แต่กลับไม่ใช่
แต่กลับไม่ใช่
แต่กลับไม่ใช่ เฮ้ยในสำหรับความคิดผมนะ
น้องก็เป็นคนในความคิดพี่นะน้องก็เป็นคนที่กวนส้นตีนมากที่สุดเลยอ่ะ
จริงๆในความคิดผมที่ผมเห็นรู้ออกว่า
จริงเป็นคนที่ แบบมันมึงร้ายมากอะไรเนี่ยกูต้องเล่นงานมึงหนักๆอ่ะ
แต่จริงๆเราไม่ใช่เลย
แต่ไม่ใช่เลยอ่ะ
เออไม่ใช่เลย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 
ผิดคือเพราะฉะนั้น เราจะมองอยู่แค่คอมเมนต์น่ะไม่ได้บางคนมาเจอไม่เจอกับตัวเองเขาไม่รู้
ก็ เขา เขาไม่ใช่ คนผิดใช่ไหมพี่แต่ว่า
ใช่
เออ
ผมไปเชื่อ
สื่อ
พูดได้ไหม
พูดได้
ได้
ได้ได้
เลย
เชื่อผมไปเชื่อสื่อที่มันออกมาในรูปแบบนั้นแล้วผมไม่ได้เข้าไปอ่าน
เออ อืม
อืม
ไอ้ที่ผมพูดเมื่อกี้ที่ผมพูดไปคือผมไม่ได้เข้าไปอ่าน
อืม อืมอืม
ไม่ได้อ่านรายละเอียด
ผมสรุปตรงนั้นเลย
อ๋อ
อืม
นี่ครับ
พอสื่อ
แล้วผมก็เลยใส่
หมายถึงว่าพอสื่อพาดหัวข่าวอะไรปุ๊บเราด่าตามเลยอืม
นะ
มันเป็นการที่ว่าไม่ได้
คืองงมากเลยอ่ะเขาเข้ามานะนึกว่าเขาจะแบบว่าฮึดฮัด
อืม กลาง
ผมโดนต่อยแน่นอนแล้วอะ
เออยังคิดเลยอาร์ตแม่งโดนต่อยแน่เลยเว้ยงานนี้
<laughs> โดนต่อยแน่นอนเลยอะอะไรอย่างเงี้ย
ในโรงพักมึงก็ไม่รอดแน่
แบบ
ใช่
คือแบบ เอาวะวันนี้กูสงสัยมีแน่ๆก็ปรากฏเปล่าคนนี้กลับมาคนแบบกลายเป็นแบบ
เออ กลับมาก็แบบว่าร้องไห้แทบจะกอดอาร์ตแต่ไม่ใช่
คนละเรื่องเดียวกันเลย
นะ
ดราม่านะน้องเขาทำจริงๆ
ไม่ดราม่าไม่ดราม่าคือเขารู้สึกผิดจริงๆเขารู้สึกผิดอันนี้คือเราสัมผัสได้จริงๆนะเราสัมผัสได้จริงๆนะครับแล้วก็
เออ อืม
วันนี้ก็
พี่ยังคิดเลยอาร์ตแม่งโดนต่อยแน่เลย
นะครับ โอเควันนี้ก็3คนนี้เราก็ผ่านกันไปด้วยดีนะครับ
ใช่
เออ
แล้วก็เราได้ปรับทัศนคติกันบางส่วนเขาก็เข้าใจแล้วว่าผมทำเพราะอะไร
เราดึงเขามาเป็นพวกดีกว่าไม่ใช่มาเป็นพวกหรอก
ใช่
เราไม่ต้องการพวกเราไม่ต้องการพวกเราต้องการให้เขาทำแบบถูกให้เขาแบบว่าตระหนักรู้ว่า
มาร่วมสร้างสังคมที่มันดีมาร่วมสร้างสังคมที่มันดีดีกว่า
ผิดชอบชั่วดีเป็นยังไงอะไรผิดอะไรถูกน้องเขาค่อนข้างจะ ปรับเรียงโมเลกุลความคิดได้อะ
แล้วก็
แล้วพี่แน่ป้าแน่งอะชอบอย่างคนเนี้ยเขาเป็นคนที่ดูแลครอบครัวดีมาก
อ่า
ดูแลแม่ดูแลยายอย่างเงี้ยดูแลแม่ใหญ่อ่ะ
อ่า
ไม่ทุกคนเนี่ยนะ
คือแบบมันคนละเรื่องกันเลยกับที่เขาโพสต์อ่ะเออี
เบื้องหลังทุกคนเนี่ยม เป็นเขามี
สตอรี่
part ที่ดีของเขาแหละ
ใช่
ไม่มีใครที่เลว100%แล้วไม่มีใครที่ดี 100%
ดี 100%อ่า
มันคือมนุษย์ปุถุชนมันจะต้องมี part ที่เลวและ part ที่ดี
เนี่ยเขาบอกว่าทำอะไรไม่ต้องด่าคือตอนนี้สิ่งที่ทุกคนทำคือ
อ่านตัวเอง
วิจารณ์ได้ครับวิจารณ์กับด่ามันคนละอย่างนะครับวิจารณ์ได้เหมือนที่ผมเคยยกตัวอย่างในแต่ละรายการว่า กินข้าวกับแดก
อืม
เลือกใช้คำให้มันถูกต้อง
อืม
นะครับกินแดกกินข้าวสิแดกสิคุณลองดูว่าในสิ่งที่คุณทำคำพูดคุณอ่ะ มันอะไรมันเป็นเขาเรียกสุภาพชนดีกว่า
อืม
นะครับสุภาพชนและผมว่า3คนนี้ก็รู้แล้วล่ะว่าต่อไปจะใช้ชีวิตยังไงในโลกโซเชียลที่มันไม่ต้องเดือดร้อน นะครับ
การได้พูดคุยการให้ชุดข้อมูลอีกด้านหนึ่งให้เขารู้เนี่ย บางทีเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสิ่งที่เขา ไปเสพสื่อทุกวันเนี่ยมันเป็นพิษอ่ะมันทำให้ชีวิตเขาเหมือนกับว่ามีแต่เรื่องอ่ะ ตอนนี้ก็เลย เขาก็มีชุดความคิดว่าต่อไปนี้ก็คือหนึ่งควรจะไปทำมาหากินมีภาระอะไรเลี้ยงดูพ่อแม่ก็ทำไป
ช่วงคิดใหม่ละ
อะไรที่มันนอกเหนือความสามารถของเรา มันไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวหรอกเราตกเป็นเหยื่อของการเมืองฝ่ายไหนเวลามันเกิดเรื่องเนี่ยมันไม่มีใครมาช่วยเราได้เลยเขาต้องโดดเดี่ยวอยู่คนเดียวอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เขาตระหนักรู้แล้ว
ขอถามน้องคนนี้ หลังจากนี้ไปเนี่ยเวลาเราเสพสื่อ เราคิดจะปรับตัวเองยังไงบ้าง
ปรับตัวเองไงบ้าง
อืม
ก็คงต้องเข้าไปอ่านและทำความเข้าใจก่อนก่อนที่จะดูแค่ภาพ
หาข้อมูลหลายๆด้าน
ป้าเน่งจะสอนอย่างหนึ่งพิมพ์เสร็จแล้วของเราพิมพ์ยาวด้วยก่อนจะกด enter เข้าไปอ่านอีกรอบหนึ่งสองรอบสามรอบเฮ้ยไอ้ที่เราโพสต์ไปเนี่ย เราไปทำให้ใครเดือดร้อนหรือเปล่า ทุกคนเลยนะ โอเคป่ะเพราะไม่งั้นเนี่ยมันเสียเวลาไหมมาตั้งไกลแต่จะหา
นะโอเค
โอเคค่ะ
โอเคครับงั้นเราหกคนลากันเท่านี้นะครับแล้วก็หวังว่า
บ๊ายบาย ค่ะ
คลิปวิดีโอการไลฟ์สดตัวนี้จะทำให้สังคมโซเชียลดีขึ้นไม่มากก็น้อยนะ
ได้
ดีขึ้นบ้างนะทำ
ครับ ดีขึ้นถ้าดีขึ้นบ้างผมก็ดีใจนะครับและอย่างน้อยวันนี้ผมเชื่อว่าทั้ง3คนคงจะใช้เสพโซเชียลดีขึ้น
ได้
ขอพูดขอระบาย ความในใจหน่อยนะ การที่มาทำตรงนี้นะผมกับป้าแน่งเนี่ยมาทำสชอมาทำเรื่องเนี้ย ทุกวันนี้บอกได้เลยว่าเครียด
โคตรจะเครียดอ่ะ
มีความรู้สึกว่าเราใช้พลังงานไปเยอะมาก ถ้าเราใช้ชีวิตปกติสุขไปเที่ยวไปกินโดยที่เราไม่สนใจนะใครจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยนะ เรามีความรู้สึกเราจะสบายมาก
เขามีคำถามนอกคำถามเขาบอกว่าขอโทษนะ3คนนี้เคยไปม็อบป่ะ เคยไปป่ะเคยไปป่ะเคยไปม็อบป่ะ ไม่เคยไม่เคยไม่เคยครับอ่ะตอบคำถามนะอันนี้
แล้วก็
นอกประเด็นนะนอกประเด็นนะเขามีเขาถามมา
ถามแล้วเขาไม่ได้เป็น IO รับจ้างด่าของใคร
โอเค
แล้วเขาก็คือ อย่างที่เห็นน่ะก็คือสนุก
เสพข่าว
เสพข่าวได้อย่างเดียว
เสพข่าวพาดข่าวพาดข่าวให้คน
อ่ะขอระบายต่อนิดนึง ใครอย่ามาด่าเลยนะว่าสชอนี่นู่นนี่นั่นเนี่ยเราเหนื่อยจริงๆนะบางครั้งเราก็ท้อใจนะว่า ไม่อยากจะทำแล้วอ่ะ
ไม่ท้อสิ
จริงๆยิ่งมาเจออะไรอย่างนี้นะมนุษย์ความเป็นมนุษย์ความคิดอย่างเงี้ยบางทีนะ เราโหดเราคิดว่าเราจะโหดนะแต่พอมาเจออย่างเงี้ยเราแบบบางทีน้ำตาตกในเหมือนกันนะ
อืม
กลับไปบอกกับป้าแน่ไอ้เหี้ยแม่งแบบว่า ทำไมเราต้องมารับรู้อะไรปัญหาเยอะแยะไปหมดเลยอย่างเงี้ย
มันหมดพลังอ่ะมันเสียพลังงานไปเยอะ
บางทีมันหมดพลังจริงๆ
เยอะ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 โอเคครับงั้นก็นะโอเคงั้นเรา6คนวันนี้หวังว่าสังคมโซเชียลจะดีขึ้นนี่เป็นแน่งกับคน
เออ ก็
ไป
เราอยากให้สังคมมันดีขึ้นแต่บางทีมันใช้พลังเยอะ
นะครับ นะโอเคขอบคุณครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
เรากลาย